I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree.
โอเคสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะผมจะเป็นการแชร์ build อา Nataruk นะฮะในสไตล์ของนินให้ทุกคนได้ไปลองปรับใช้กันดูนะฮะวันนี้เรานำมาฝากกันถึงสาม build ด้วยกันนะผมก็คือเป็นอ่า viral slash แล้วก็อ่า viral Red Cri กับอีกอันหนึ่งก็คือเป็นอ่า build ของ New Player นะผมจะเป็นยังไงไปดูกันนะ สำหรับอาวุธอ่าธนู Nataruk นะผมจำเป็นต้องจบ New War ก่อนนะผมก็คือหลังจากเราเล่นจบ New War นะมันจะแจกมาเป็นอ่าเป็นชิ้นเลยนะฮะสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับผม โอเคสำหรับ build แรกก็จะเป็นอ่า viral slash นะผมจะใส่เป็น multi-shot damage fire rate โอเค fire rate อันนี้บวก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะ จะใส่ใบอื่นก็ได้นะ อันนี้บวก หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็อีกใบหนึ่งจะเป็นใบนี้บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าได้ Puncture นะ อันนี้แล้วแต่ถนัดเลยนะผมว่าใครจะอ่าง้างช้าง้างเร็ว ถ้าใส่ fire rate เยอะๆมันก็จะง้างเร็วมากนะฮะ ผมใส่เป็นประมาณ สี่สิบห้า เนาะว่าเป็นอ่ากลางๆนะฮะ อันนี้ สามสิบห้า นี่ หกสิบ นะ แล้วก็ได้ใส่เป็นไอใบนี้เพราะว่าเอามา combo กับใบนี้ด้วยเนาะ จะได้ สอง อันเป็น mod set นะฮะ อ่า Hunter Munition อ่าเป็น mod slash นะฮะ อันนี้ co กับอ่าพิษ co กับ toxin เป็น viral นะฮะ แล้วก็พอใส่เป็น viral ก็จะจะมีใบใหญ่ด้วยนะฮะ crit chance crit damage อันนี้ mod แปลงกระสุนแล้วก็จะได้อ่า critical มาด้วย แล้วก็ผมใส่เป็น Death Test นะผม เพื่อเอาอ่ายิงหัวแล้วก็ได้ damage นะฮะ แล้วก็อ่า weapon recoil เออก็คือลดความดีดของธนูนั่นเอง โอเค ต่อไปเป็นการ test อ่า viral slash กับอ่ามอนต่างๆนะฮะ ใส่ Death Test มาด้วยก็เป็นยิงหัวนะผม อันนี้ก็จะเป็น viral slash นะฮะ ก็จะติด slash เนาะ ตัวนี้ไม่ตายสักที สามารถเพิ่ม damage โดยการใช้ knowledge ได้นะผม ก็คือเป็นการเหยียบเข้าไป แล้วก็จะได้ damage viral เพิ่มเติม มี Death Test ก็ยิงหัวด้วยนะฮะ ยิง infest นี่คือไม่ต้องสลง slash อะไรแล้ว ยิงมันก็ตายแล้วเนาะ โอเค build ต่อมาจะเป็นอ่า viral Red Cri นะฮะ เหมือนเดิมเลย multi-shot แต่ว่ารอบนี้จะมีอ่า on headshot crit chance เข้ามาด้วยนะผม แล้วก็เอาฮันมิวออกเนาะ อ่า crit damage อ่า fire rate ใบเดิมนะฮะ mod เก็บกระสุนใบเดิมเนาะ damage crit chance ลบ fire rate อ่า toxin แล้วก็อ่าโคนะฮะ เป็น viral เนาะ แล้วก็ใส่เหมือนเดิมนะฮะ Dead Head ต่อไปเป็นการ test damage กับมอนอ่าเผ่าต่างๆนะผม อันนี้เป็น viral Red Cri เนาะ ก็เน้นยิงหัวได้เลยนะผม aim ยิงหัวได้ crit chance นะผม แล้วก็ Dead Head ได้ cri เนาะ อันนี้จะต้องแบบยิงไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะแดงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ สามารถใช้ Knowledge เพิ่ม damage ได้เช่นกันนะผม ก็คือเหยียบ Knowledge ไป แล้วก็ยิงหัวไปเรื่อยๆ ก็หลังจากได้ Dead Head เยอะๆ มันก็จะเริ่มแรงแล้วนะฮะ โอเคสำหรับ build สุดท้ายก็จะเป็นอ่าของ New Player นะผมก็คือจะเป็น mod จากอ่าต้นเกมถึงกลางเกมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ damage cri chance cri damage Fire Rate บวก Puncture Electric Multishot Toxin แล้วก็ Fire Rate อีกใบนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Weapon Recoil เนาะก็คือลบแรงดีดเนาะประมาณนี้ ส่วนธาตุก็เป็น Corrosive นะฮะ หรือว่าจะเล่นเป็นอ่าอ่า viral ก็ได้นะ Arcane ก็จะไม่ใส่นะผมเพราะว่าอ่าช่วงต้นเกมกับกลางเกมก็บางคนก็จะไม่มีเนาะ ต่อไปจะเป็นการทดสอบ damage อ่า build New Player กับมอนชนิดต่างๆนะผม แล้วก็จะไม่ติด Steel Path เนาะเลเวลแค่ประมาณร้อยเดียวนะฮะ เพราะเป็นอ่าต้นเกมกับกลางเกมเนาะสามารถใช้ Knowledge เพื่อเพิ่ม damage ได้เช่นกันนะผม ก็จะกลายเป็น Corrosive Viral เนาะประมาณนี้นะผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันไว้ทั้งสองช่องทางด้วยผมสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะครับผมหรือเป็นการเข้ามาช่วยกันเล่นอ่าให้ของในเกมหรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้ปกติไลฟ์ทุกวันนะผมใน YouTube แล้วก็ Twitch นะผมเวลาประมาณอ่าห้าโมงถึงประมาณห้าโมงหกโมงเป็นต้นไปจนถึงประมาณสองทุ่มสามทุ่มแหละเออประมาณนี้ทุกวันยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะฮะยังไงก็ไปตามกันได้นะไปละเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าแล้วก็คลิปหน้านะ Have a nice day ทุกคน bye.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree.